พาเพื่อนๆมาอัปเดตในแปลง ที่ผมปลูกแบบ ผสมผสานนะครับ หรือว่า ทางนี้ก็เรียกปลูกแบบ อุยุอะยะ ปลูกแบบ นะ อะไรก็ได้นะ ใส่ลงไปเลยเต็มเลยนะ แล้วก็ ทำค้างขึ้นมา ตอนนี้ไอ้ต้นแรกเนี่ยที่เห็นนี่เป็นฟักแม้วเนาะ นะครับ ฟักแม้วหรือผักไซโยเต้ ยอดโอเคอยู่ นะครับ ยอดโอเคอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ถิ่นของเขานะ ไม่ใช่ถิ่นของเขา มันก็ คือขึ้นมาด้านบนปุ๊บ มันก็จะเจอแสงแดด นะ ในช่วงเดือนเมษามันก็จะร้อนมากเลย จะแห้งครับ แห้ง แต่ถ้าเราจะทานยอดอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเด็ดยอดไปผัดได้เลย มี 4-5 ยอดก็สามารถที่จะ ผัดได้จานหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็น ฟักแม้ว ข้างล่างก็จะเป็น พริก นะครับ พริกก็จะมี อันนี้เป็นพริกขาวเนาะ พริกขาว เนี่ย แล้วก็มีพริกชี้ฟ้า นะ พริกชี้ฟ้าหรือเปล่านะ นะครับ สองอย่างนะครับ พริกก็อยู่ในนี้ ส่วนบ่อถัดมานี่ก็จะเป็น แตงกวาเนาะ ที่เห็นอยู่ก็คือมีแตงกวา แล้วก็มี แมงลักนะครับ อันนี้คืออะไร ยังไม่รู้นะครับ อันนี้คืออะไรยังไม่รู้ นั่น อันนี้น่าจะเป็นมะระหวานนะ หรือว่าทางนี้ก็เรียกบวบงูเนาะ นะ บวบงู เนี่ยแตงกวาเริ่มติดลูกแล้วครับ นะ เราก็จะใช้เชือกนะ ใช้เชือกดึงเถา นะครับ ให้เขาขึ้น อันนี้เป็นเชือกกระสอบครับนะ เชือกกระสอบ อันนี้บ่อที่สอง บ่อที่สามก็จะเป็น แตงกวาเหมือนกันเนาะ เป็นแตงกวาติดลูกละ ติดตั้งแต่ลูกด้านล่างเลย แต่จะโตหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ แมงลักอันนี้มีทุกบ่อนะครับ มีทุกบ่อ นี่ครับ สวยงามอยู่ บ่อถัดมา ก็จะเป็นแมงลักนะครับ มีแตงกวา มีมะระ นะครับ เป็นมะระขี้นกนะ อันนี้น่าจะเป็นมะระขี้นก ผมจะปลูกอยู่มะระสองอย่างเนาะมะระใหญ่นะกับมะระจีนเนาะ มะระจีนกับมะระขี้นก แล้วก็มีแมงลักเนาะแมงลักแตงกวา มะระ แล้วก็ อันนั้นจะเป็น มะเขือนะฮะมะเขือเปราะมะเขือนะ น่าจะเป็นมะเขือเปราะนะ <coughs> อันนี้ บ่อถัดมาก็จะเป็น แตงกวาเหมือนเดิมฮะนี่แตงกวา อันนี้จะเป็น บวบ นะ ใช่ไหม บวบ บวบยาวบวบหอมไหม รูปทรงอย่างเงี้ย แล้วก็ แมงลักนี่ก็จะมีอยู่แล้วส่วนด้านข้าง ข้างๆบ่อก็จะเป็น มะเขือ อันนี้จะเป็นมะเขือเปราะ นะ มะเขือเปราะ นี่เดี๋ยวให้ดูลูก เราไม่ได้ฉีดยาก็ดูแมลงกินจะพรุนหมดเลย นอกจากมะเขือเปราะก็จะเป็นมะเขืออีกอย่างหนึ่งผมไม่รู้จักชื่อคืออะไร นะเอามาดูนี่ แม้แต่ใบก็มี หนาม นะ ใบก็มีหนาม เดี๋ยวหาลูกก่อน ขั้วก็มีหนาม นะที่หุ้มก็มีหนาม เนี่ย ชัดๆเนี่ยเห็นไหมมีหนามอยู่ ใบก็มีหนามต้นก็มีหนามแต่ว่าอันเนี้ยจะ มะเขืออันนี้จะเป็นมะเขือที่ กรอบมากนะ กรอบมากอร่อยมาก แต่ไม่รู้จักชื่อนะครับใครรู้จักชื่อก็บอกด้วยแล้วกัน นะเป็นมะเขือที่ กรอบ อร่อยนะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็น แตงกวาเนาะ อีกท่อหนึ่ง มีแตงกวาจริงๆข้างล่างเนี่ยเป็น หน่อไม้ฝรั่งนะ เนี่ย หน่อไม้ฝรั่งก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเราไม่เก็บไว้ นะครับ อันนี้ก็จะมีมดแดง นะฮะมดแดงก็จะมา ทำรัง มดแดงนี่ก็จะช่วยในการกำจัดพวก เพลี้ยดำนะ แล้วพวกหนอนต่างๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาเนาะ แต่ว่า มดแดงนี้ก็จะไม่ดีตรงว่าเดี๋ยวเพลี้ยแป้งมันจะมานะมันจะอยู่ด้วยกันเนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ มันกำจัดเพลี้ยดำนะ แต่ว่าเพลี้ยแป้งอ่ะมันจะอยู่ด้วยกันมันจะมา เพลี้ยขาวๆบ่อนี้ก็เหมือนเดิมฮะก็ยังมีแตงกวา แตงกวา บวบนะครับ แล้วก็ แมงลักแล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งเนาะจริงๆหน่อไม้ฝรั่งมีทุกบ่อนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ให้มันขึ้นมา ต่อมาก็จะเป็น แมงลักแตงกวาอันนี้จะเป็นมะระใหญ่นะมะระจีน นะ ปลูกแบบผสมผสานครับนะผสมผสาน เป็นมะระจีน มะระจีนก็จะ ขึ้นช้าหน่อยแต่ว่าก็ขึ้นเร็วกว่าแตงกวานะ ครับ สองบ่อนี้จะเหมือนกัน นี่ก็เป็นการปลูกแบบผสมผสานครับ ทีนี้เวลาเราปลูกเนี่ยมันปลูกรวมกันใช่ไหมมันก็จะมีพืชที่โตที่สูง สูงกลาง สูงกลาง นะครับแล้วก็เตี้ยนะครับ แต่เลี่ยดินเราไม่ได้เอามาใส่ไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นสูงก็จะเป็นพวกที่มีเถาเนาะ พวกที่มีเถาเหล่านี้ถ้าเวลามันสูงเริ่มสูงขึ้นไป เรื่อยๆนะ ผมก็จะทำการเด็ดใบด้านล่างออก เนี่ยให้มันโล่งครับ เด็ดใบด้านล่างออกให้มันโล่งเพื่อที่จะให้แสงแดดมัน ลงไปถึงพื้นนะ ลงไปถึงพื้น แล้วก็มันจะได้ไม่เป็นที่อยู่ของ แมลงศัตรูพืชแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพืชที่มันอยู่เตี้ยมันก็จะได้รับแสงแดด ในการสังเคราะห์แสงด้วยนะ ครับ อันนั้นก็จะเป็นทั้งเป็นมะระเอยเป็นบวบเอยเป็นอะไรเอยแล้วแต่เนาะ อย่างเงี้ยเวลา อันเนี้ยเขาเริ่มสูง ผมก็จะ เด็ดใบแรกออก นะ ใบแรกเราเริ่มเด็ดออก เด็ดออกปุ๊บมันก็จะโล่งเนาะโล่งปุ๊บมันก็จะทำความสะอาดด้านล่าง พื้นด้านล่างได้ง่ายนะ แล้วมันก็จะทำให้เชื้อโรคนะเชื้อราต่างๆนะไม่สะสมด้านล่าง ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าด้านล่างมัน ทึบตลอดนะเดี๋ยวพวกราขาวอะไรมันก็จะมานะครับ มากินโคนต้นนะครับโคนต้นก็จะเน่า อันนี้ก็เป็นแปลงที่ปลูกแบบผสมผสานนะครับ ปลูกแบบสปะนะครับสปะสเปด อุยุวะยะนะฮะ แล้วแต่เรียกเลยแบบไหน ขอบคุณที่รับชมนะครับนะขอบคุณมากสวัสดีครับ